ข้อกำหนดหมวดที่ 5 จอจาน ระบบการบริหารจัดการ บริษัทจะต้องปฏิบัติใช้หรือจัดตั้งระบบการบริหารจัดการ ซึ่งมีขอบเขตที่เกี่ยวข้องกับเนื้อหาของหลักจรรยาบรรณนี้ ระบบการจัดการต้องได้รับการออกแบบ เพื่อให้สอดคล้องกับกฎหมาย ระเบียบ และข้อกำหนดของลูกค้าที่เกี่ยวข้องกับการประกอบกิจการ และผลิตภัณฑ์ของผู้เข้าร่วม ในข้อกำหนดนี้ได้พูดถึงองค์ประกอบเบื้องต้น ของการจัดทำหลักจรรยาบรรณแห่งพันธมิตรธุรกิจผู้มีความรับผิดชอบ หรือ RBA โดยแบ่งออกเป็น 12 เรื่องดังนี้ 1. ความมุ่งมั่นของบริษัท บริษัทต้องมีนโยบายความรับผิดชอบด้านสังคมและสิ่งแวดล้อม เพื่อยืนยันถึงพันธกิจของผู้เข้าร่วม ที่ต้องปฏิบัติตนให้สอดคล้อง และปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง ซึ่งต้องได้รับความเห็นชอบจากคณะผู้บริหาร และติดประกาศให้พนักงานได้ทราบ ด้วยภาษาที่เข้าใจได้ ข้อที่ 2 ความสำนึกในหน้าที่ และความรับผิดชอบของฝ่ายบริหาร บริษัทต้องระบุผู้บริหารอาวุโส และผู้แทนของบริษัท ที่รับผิดชอบในการนำระบบการจัดการ และโครงการที่เกี่ยวข้องมาปฏิบัติอย่างชัดเจน ผู้บริหารอาวุโสจะต้องทำการทวนสอบสถานะของระบบการจัดการอย่างเป็นประจำ ข้อที่ 3 ข้อกำหนดทางกฎหมาย และข้อกำหนดของลูกค้า บริษัทจะต้องมีกระบวนการเพื่อระบุทำความเข้าใจเกี่ยวกับกฎหมาย กฎระเบียบ และข้อกำหนดของลูกค้าที่บังคับใช้ รวมถึงข้อกำหนดของหลักจรรยาบรรณนี้ด้วย ข้อที่ 4 การประเมินความเสี่ยง และการจัดการความเสี่ยง บริษัทจะต้องมีกระบวนการเพื่อระบุการปฏิบัติตามกฎหมาย สิ่งแวดล้อม สุขภาพและความปลอดภัย และวิธีปฏิบัติต่อแรงงาน และความเสี่ยงต่อจริยธรรมที่เกี่ยวข้องกับการประกอบกิจการ พื้นที่ที่อยู่ในการประเมินความเสี่ยงสำหรับสิ่งแวดล้อม สุขภาพและความปลอดภัย ได้แก่พื้นที่ทำการผลิต คลังสินค้าและวัสดุ และสถานที่จัดเก็บอุปกรณ์สนับสนุนด้านสาธารณูปโภค รวมถึงห้องปฏิบัติการ และพื้นที่ทำการทดสอบ ห้องสุขา ห้องอาบน้ำ ห้องครัวและโรงอาหาร เป็นต้น ข้อที่ 5 วัตถุประสงค์การปรับปรุง บริษัทต้องมีการกำหนดวัตถุประสงค์ เป้าหมาย และแผนการปฏิบัติอย่างเป็นลายลักษณ์อักษร เพื่อปรับปรุงผลการทำงาน ด้านสังคม สิ่งแวดล้อม สุขภาพและความปลอดภัยของผู้เข้าร่วม รวมถึงการประเมินความสำเร็จตามวัตถุประสงค์ของผู้เข้าร่วมอยู่เป็นระยะระยะ ข้อที่ 6 การฝึกอบรม บริษัทต้องจัดให้มีโครงการฝึกอบรม ผู้จัดการและแรงงาน เพื่อบังคับใช้นโยบาย กระบวนการทำงาน และวัตถุประสงค์การปรับปรุงของผู้เข้าร่วม ข้อที่ 7 การสื่อสาร บริษัทต้องมีกระบวนการสื่อสารข้อมูลที่ชัดเจน และถูกต้องเกี่ยวกับนโยบาย แนวปฏิบัติ ความคาดหมาย และผลการทำงานของผู้เข้าร่วม ต่อแรงงาน ซัพพลายเออร์ และลูกค้า ข้อที่ 8 ความคิดเห็นตอบกลับ การมีส่วนร่วม และการร้องทุกข์ของแรงงาน บริษัทต้องมีกระบวนการอย่างต่อเนื่อง ซึ่งรวมถึงกลไกการร้องทุกข์ที่มีประสิทธิภาพ เพื่อประเมินความเข้าใจของแรงงาน และรับความคิดเห็นการตอบกลับ หรือการละเมิดต่อวิธีปฏิบัติ และเงื่อนไขการทำงาน ตามที่ครอบคลุมไว้ในหลักจรรยาบรรณนี้ และเพื่อเป็นการส่งเสริมการปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง แรงงานต้องมีสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัยในการร้องทุกข์ และการแสดงความคิดเห็น โดยไม่ต้องกลัวต่อการแก้แค้นหรือการตอบโต้ ข้อที่ 9 การตรวจติดตามและการประเมิน บริษัทจะต้องทำการประเมินตนเองอยู่เป็นระยะระยะ เพื่อให้มั่นใจว่าได้ดำเนินการตามกฎหมายและระเบียบข้อกำหนด รวมถึงเนื้อหาของหลักจรรยาบรรณนี้ และข้อกำหนดของลูกค้าที่เกี่ยวข้องกับความรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม ตามที่ได้สัญญาไว้ ข้อที่ 10 กระบวนการปฏิบัติการแก้ไข บริษัทต้องมีกระบวนการปฏิบัติการแก้ไขอย่างทันท่วงที ต่อความเสื่อมประสิทธิภาพ ซึ่งระบุได้จากการประเมินภายในหรือภายนอก การตรวจสอบ การสืบสวน หรือการทบทวน ข้อที่ 11 การจัดทำเอกสารและการบันทึกข้อมูล บริษัทจะต้องมีการสร้างและรักษาเอกสาร และการบันทึกข้อมูล เพื่อให้มั่นใจว่าได้ปฏิบัติตามกฎระเบียบ และเกิดความสอดคล้องกับข้อกำหนดของบริษัท พร้อมทั้งการรักษาความลับ เพื่อปกป้องความเป็นส่วนตัวตามความเหมาะสม ข้อที่ 12 ความรับผิดชอบต่อซัพพลายเออร์ บริษัทจะต้องมีกระบวนการเพื่อสื่อสารข้อกำหนดของหลักจรรยาบรรณนี้ให้กับซัพพลายเออร์ และเพื่อเป็นการเฝ้าติดตามซัพพลายเออร์ให้เกิดการปฏิบัติให้สอดคล้องตามหลักจรรยาบรรณนี้